มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าว
อยู่กับไอ้แคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับตอนนี้มีข่าวข่าวหนึ่งซึ่งเป็นข่าวปลอมแล้วก็มีการแชร์ไปเยอะมากโดยเฉพาะทาง ไลน์ ทาง Facebook นะครับว่าบขส.พร้อมเปิดวิ่งรถโดยสารระหว่างประเทศไทยและก็ลาวจำนวน สิบสาม เส้นทางในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับหลังจากที่มีการเผยแพร่ข้อความสื่อออนไลน์บขส.เตรียมเปิดวิ่งรถโดยสารระหว่างประเทศไทยลาวจำนวน สิบสาม เส้นทางในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยบริษัทขนส่งจำกัดกระทรวงคมนาคมก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นข้อมูลเท็จครับไม่เป็นความจริง บขส.เพียงแต่อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมด้านพนักงานขับรถและพนักงานต้อนรับที่จะให้บริการซึ่งต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครบทั้ง สาม เข็มและพนักงานต้องคัดกรองความเสี่ยงด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ทุก เจ็ด วันนะครับส่วนรถเนี่ยก็ต้องตรวจเช็คสภาพอุปกรณ์ส่วนควบให้มีความพร้อมก่อนการเดินทางทุกครั้งเนื่องจากบขส.เนี่ยประกาศหยุดเดินรถระหว่างประเทศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงตอนนี้ครับเป็นเวลาเกือบ สอง ปีแล้วทำให้ต้องจอดรถไว้ไม่มีการใช้งานเป็นเวลานานแต่บขส.ก็มีการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วรวมทั้งจะต้องคุมเข้มมาตรการป้องกันโควิดตามระเบียบของไทยแล้วก็ลาวด้วยเพื่อให้สามารถรองรับนโยบายเปิดประเทศของรัฐบาลไทยและสปป.ลาวแล้วก็ต้องเป็นไปตามมาตรการทางสาธารณสุขด้วยนะครับดังนั้นประชาชนอย่าไปหลงเชื่อครับว่าจะมีการเดินรถของบขส.ไปยังสปป.ลาวในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับเขาปิดมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมและยังคงปิดอยู่หากจะมีการเปลี่ยนแปลงการเดินรถอย่างไรบขส.จะแจ้งข่าวให้พี่น้องประชาชนทราบผ่านทาง transport dot co dot th เว็บไซต์ของเขาครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ